ที่เป็นผู้บ่าวกระหม่องกรที่ลา
ไอ้ไปเอาตรงนั้นมาบอก
ขอเป็นตัวอ้ายที่เป็นผู้บ่าวกระหม่องกร ที่
เอาเปล่าๆ
เบาแล้วนี่
นี่นึงนึง
เจอเจอ เนี่ยตอนนี้แหละกำลังดังเลยนะฮะ เครื่องกรองดับฮะ เดี๋ยวนี้นะฮะตรงนี้ลมเย็นฮะ ว่ามันคือไฟฮะ โอ้ยด้านนอกก็อย่างเช้านะฮะ เราเพิ่งมาถ่ายกันวันนี้ โอ้ดา